ครับนั่นก็เป็นชุดโปรโมชั่นดีๆนะครับที่จัดคืนกำไรให้กับท่านลูกค้าที่น่ารักนะครับ เน้นย้ำอีกทีหนึ่งนะครับมีเพียง สี่ ชุดเท่านั้นนะครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆแฟนเพจ Facebook นะครับ เอส เอ็น Soft Solar Cell ชัยภูมินะครับวันนี้เรามาจัด ชุดโปรโมชั่นคืนกำไรให้กับท่านลูกค้าที่น่ารักนะครับที่ สั่งงานสั่งประกอบกันเข้ามานะครับสำหรับ ชุดนี้นะครับมีอยู่ สี่ ชุดเท่านั้นนะครับมีอยู่เพียง สี่ ชุดเท่านั้นนะครับก็จะเป็นชุดแป้นอินเวอร์เตอร์ขนาด หนึ่งพันหกร้อย วัตต์ Pure Sine Wave นะครับแล้วก็ มีแบตเตอรี่ให้ด้วยนะครับเป็นแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ ยี่สิบ แอมป์นะครับเดี๋ยวไปดูในชุดกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับ ครับเดี๋ยวเราไปดูในชุดแป้นกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับชุดนี้โปรโมชั่นพิเศษนะครับ สามพันเก้าร้อย บาทไม่รวมส่งนะครับใครสนใจทักแชทได้เลยนะครับมาดูกันครับ ตัวแรกนะครับจะเป็นอินเวอร์เตอร์นะครับ หนึ่งพันหกร้อย วัตต์นะครับ Pure Sine Wave นะครับด้านบนก็เป็น เอ็ม ซี โฟร์ เหมือนเดิมนะครับ เอ็ม ซี โฟร์ บวกลบนะครับ Control Charger นะครับแล้วก็เบรกเกอร์นะครับ เบรกเกอร์แบตเตอรี่นะครับแล้วก็เบรกเกอร์ฝั่งแผงโซลาร์เซลล์นะครับแล้วก็ปลั๊กออกไปใช้งานนะครับแล้วยังไม่พอเท่านี้นะครับยังแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ตัวนี้ด้วยนะครับ สิบสอง โวลต์ ยี่สิบเอ็ด แอมป์นะครับตัวนี้นะครับแถมไปให้เลยนะครับใช้งานได้นะครับเพราะวัดค่า ซี ซี เอ มาแล้วนะครับ ตัวนี้มีอยู่ สี่ ชุดเท่านั้นนะครับเดี๋ยวเราผมจะมา test ให้ดูนะครับว่าแบตเตอรี่เนี่ยยังใช้งานได้ดีอยู่หรือเปล่านะครับเดี๋ยวไปดูกันครับ ครับเดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์ตัวแรกนะครับก็คือพัดลมนะครับตัวนี้จะเป็นพัดลมอ่า สิบสอง นิ้วนะครับเป็นพัดลมดูดอากาศนะครับเดี๋ยวผมจะเสียบพัดลมก่อนนะครับ ปึ๊บนะครับเปิดเบรกเกอร์ฝั่งแบตเตอรี่ขึ้นนะครับมาดูโวลต์แบตเตอรี่นะครับ อ่านี่ขนาดแบตเตอรี่เราเช็คแล้วนะครับตัวนี้จัดโปรเข้าไปนะครับแถมไปพร้อมแป้นเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะเปิดอินเวอร์เตอร์นะครับ ปื๊ดโอเคดูพัดลมครับ Pure Sine Wave นะครับ run นิ่งๆนะครับ หนึ่งพันหกร้อย วัตต์ นะครับตัวนี้ run นิ่งๆนะครับมาดูโวลต์ครับผมมาดูโวลต์แบตเตอรี่เห็นไหมครับ นี่นะครับโวลต์แบตเตอรี่ยังดีนะครับอ่านี่มีโหลดแล้วนะครับมีโหลดแล้วนะครับโอเคไม่พอเท่านี้ครับเดี๋ยวผมจะ เสียบหลอดไฟเข้าไปอีกนะครับตัวนี้เป็นหลอด แอล อี ดี นะครับสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับสิบแปดวัตต์นะครับนี่ไม่พอครับอีกหลอดนึง นะครับเอาไปเสียบอีกหลอดนึงไปเลยนะครับปึ๊บนี่อีกหลอดนึงครับนี่ครับมาดูโวลต์ครับมาดูโวลต์ อ่าโวลต์ของแบตเตอรี่นะครับ นี่นะครับโอเคนะครับโวลต์ก็ยังดีอยู่เลยนะครับ นี่เป็นการ test นี่หลอดไฟนะครับโอ้โหนี่สว่างมากนะครับสิบแปดวัตต์นะครับ อ่าแล้วก็พัดลมนะครับ ครับนั่นก็เป็นชุดโปรโมชั่นดีๆนะครับที่จัดคืนกำไรให้กับท่านลูกค้าที่น่ารักนะครับ เน้นย้ำอีกทีหนึ่งนะครับมีเพียง สี่ ชุดเท่านั้นนะครับที่ราคา สา มพันเก้าร้อย บาทนะครับ แป้นอินเวอร์เตอร์ขนาด หนึ่งพันหกร้อย วัตต์ pure sine wave นะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ ยี่สิบ แอมป์นะครับ ก็ถ้าผู้ใดสนใจนะครับ ทักแชทมาได้เลยนะครับ ผมรับแค่ สี่ ท่านเท่านั้นนะครับ ชุดนี้มีแค่แค่ สี่ ท่านเท่านั้นนะครับ ก็ขอบพระคุณนะครับ ลูกค้าที่น่ารักนะครับ ที่สั่งงานสั่งประกอบกันเข้ามานะครับ เราก็เลยจัดแคมเปญดีๆ แบบนี้นะครับ เพื่อ อาคืนกำไรให้กับท่านลูกค้าที่น่ารักนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ